Oh, please let the wind take my heart away. Let it fly to somewhere far from here. Through the crowds and through the hills of my dreams. Let this heart drift off to where it needs to be. Take this heart and let it soar across the sky to the farthest sea, so it will go. Even if we are
ในวันนี้นะครับคณะกรรมการของเรา
my heart to keep you safe and sound.
ตำแหน่งของท่านก็คือประธานชมรมท่านนะครับ คืออีกท่านหนึ่งฝั่งขวานะครับการประชุมในวันนี้เป็นการประชุม ครั้งแรก ดิจิทัล และพัฒนา นะครับ
จะรองรับนักเดินทางทั้งในประเทศและต่างประเทศคะสำหรับตัวมาตรฐานสถานที่การจัดงานที่
นะฮะงานประชุมใหญ่งานอะไรที่สี่กันยานี้ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะ เปิด walk in นะครับ ประเทศ ดังนั้นในปีนี้
ในส่วนของ เจ้าภาพในการจัดประชุม ครั้งนี้ในวันนี้นะครับ สามนะครับ ท่านก็จะให้มาวันที่ยี่สิบสาม แต่บังเอิญในช่วงวันที่ยี่สิบสามนะครับขอความเห็นชอบในที่ประชุม ให้ดำเนินการตามนี้นะครับ ธุรกิจในเรื่องของผู้ประกอบผู้ประกอบการ นะครับ แล้วก็ที่ปรึกษาก็อีกส่วนหนึ่ง ก็ส่วนมากเก้าสิบคณะโชคชัยอนันต์ครับเจ้าของ สถานบริหารต้นน้ำ
ร้อยเอ็ดก็จะได้มีโอกาส ประชาสัมพันธ์นะครับว่านักกีฬา เจ้าหน้าที่โค้ชทุกคนเนี่ยมาร้อยเอ็ดก็จะต้องได้ทานข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา นะครับ ยอดเยี่ยม นะครับลงทุนน้อยแต่สิ่งที่จะเหนื่อยก็คือการจัดการแข่งขันเพราะว่าสุขจังหวัดร้อยเอ็ดและ สภาอุตสาหกรรมเฉียงเหนือนะครับที่พูดไปแล้วไม่มีใครเชื่อเลยครับว่าเอ๊ะร้อยเอ็ดไม่อยู่ติดทะเล
ตั้งแต่ก่อตั้งสมาคมนะครับท่าน
แชมป์โลกด้วยนะ ก็จะเป็นคำแจ้งให้ทราบเบื้องต้น แต่เพียงแค่นี้ของสมาคมธุรกิจ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น
จังหวัดร้อยเอ็ดทั้งหมดนะครับ ผม อ่าอย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่
ส่งมอบความประทับใจให้กลับมาเยือนได้อีกนะฮะคือโอเคมีแหล่งท่องเที่ยวครับ แต่ยังไม่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถให้คนนึกถึงว่าจะมาเที่ยว
จังหวัดร้อยเอ็ดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งในตอนนี้นะคะทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ดโดยภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แหล่งท่องเที่ยวต่างๆไม่สามารถเปิดดำเนินการได้ปกตินะคะ
ไทยนะคะก็จะ kick off พร้อมกัน ก็เชิญชวน สมาชิกที่ มีบริษัทนำเที่ยวนะคะ หรือว่า คนที่ชอบท่านที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว ก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ต่อต่อกหนึ่งไว้ต่อต่อทะเบียนไว้สามคันนอกนั้นก็คือจอดเพราะว่าไม่สามารถเลย นะคะเพิ่งมีงานเข้ามาในร่วมตั้งแต่โควิด ว่าจะไปกับใครอะไรยังไง นะคะ
คือเดือนผมก็กำหนดเดือนธันวาประชุมอีกครั้ง ไตรมาสหนึ่ง ตุลาพฤศจิกาธันวาหนึ่งครั้งนะครับหมายว่าหนึ่งไตรมาสก็จะพยายามให้สามเดือนครั้งสามเดือนครั้ง
น้อยสามเดือนต่อหนึ่งครั้ง เราก็น่าจะเพียงพอเอาตัวนี้ เพราะว่าในช่วงที่ท่านเว้นไปอีกเดือนค่อนไป
You'll still be in my heart to keep you safe and safe through the night. You're still in my heart.